เริ่มสร้างแบบกันเลยนะคะ วันนี้จะชวนทำหน้ากากอีกแบบหนึ่งนะคะค่ะ กระดาษ A4 นะคะ วัดจากริมกระดาษเข้ามานะคะ จากจุดนี้มานี่ 10 เซนติเมตร เดี๋ยววันนี้จะขอแบบไปช้าๆนะคะ 10 เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นตัดลงมาเลยค่ะ แล้วก็วัดจากนี้ลงมา จากนี้ลงมานี่ 17.5 นะคะ เริ่มทำตรง จากนี้มานี่ 4.5 นะคะ 4.5 ตีขึ้นมานี่ ตัดเฉียง จากจุดนี้มานี่นะคะ 4 เซนติเมตรค่ะ จากนี้มานี่ 4 เซนติเมตรนะคะ วัดลงมานี่ 1.5 ค่ะ 1.5 ตีเส้นเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้โค้งอย่างนี้เลยนะคะ จากนี้ลงมา 3 เซนติเมตรนะคะ จากนี้เข้ามา 3.5 เซนติเมตรนะคะ วัดขึ้นไป 1.5 นะคะ ตัดมานี่เลยค่ะ จากนี้ลงมา แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง วัดออกมา 1 เซนติเมตรนะคะ โค้งจากตรงนี้นะคะ โค้งมานี่เลยค่ะ วัดจากนี้ลงมา8เซนติเมตรนะคะ จุดนี้ลงมาอยู่ที่8เซนติเมตร วัดออกมา3เซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้ ข้างละ2เซนติเมตรนะคะ โค้งเลยค่ะ พอได้อย่างนี้เราก็โค้งเลยนะคะ ค่อยๆโค้งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ตัดแบบเลยค่ะ ค่ะก็ตัดแบบตามที่เราวาดไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบเราจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจมูกนะคะ ตรงนี้จะเป็นคางเหมือนเดิมนะคะ เรามาตัดผ้าเลยค่ะ เราจะวางผ้าแบบนี้นะคะ ด้านถูกด้านถูกนะคะ จะตัดทั้งหมด4ชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะทบอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็วางผ้าได้เลยนะคะ46 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็หน้ากว้าง 2.5 นะคะ 2.5 อันนี้จะเป็นเชือกผูกหลังนะคะ วันนี้จะไม่ใช้ยางยืดนะคะ จะเป็นการผูกแทนนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออกมา2เส้นนะคะ รูนะคะ ที่จะทำแผ่นกอง วัดจากตรงนี้เข้ามานะคะ วัดจากตรงนี้เข้ามา4เซนติเมตร 4เซนติเมตรนะคะ ผ้าสาลูตัด2ชิ้นนะคะ จะใส่แผ่นกรองหรือไม่ใส่แผ่นกรองก็ได้นะคะ ชิ้นหนึ่งจะประกอบด้วยนะคะ ชิ้นหนึ่งจะประกอบด้วยผ้าจริง เนี่ยค่ะ4ชิ้นนะคะอันนี้เราจะประกบเราก็เย็บได้เลย เย็บได้เลยวิธีการเย็บนะคะ ทั้งหมดจะมีวิธีการเย็บ เราก็จะเย็บตรงนี้นะคะ เย็บตรงนี้นะคะ อันดับแรกเย็บตรงนี้ถึงนี้นะคะ เย็บให้ครบทั้ง3ชิ้นเลยนะคะ เย็บตรงนี้มาถึงตรงนี้3ชิ้นผ้าสาลูก็เย็บตรงนี้มานี่นะคะแล้วก็พับเย็บตรงนี้ค่ะ นะคะ พับเย็บตรงนี้ เนี่ยทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ อันนี้ จะเป็นสายคล้องหูนะคะสายผูกด้านหลังนะคะ เราจะพับตรงนี้เข้าไปนะคะ พับตรงนี้เข้ามานะคะ วิธีการเย็บเราจะพับริมตรงนี้เข้ามา พับตรงนี้ ถ้าใครถนัดก็เอาไปรีดก่อนนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะทบเข้ามาอย่างนี้ นะคะ แล้วก็จะเย็บยาวไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บได้เลยค่ะแล้วมาดูนะคะว่าจะออกมาแบบไหน ตรงนี้ก่อนนะคะ นะคะ
เย็บ1 ตีน4หรือ6 มิลนะคะ
เอาสีดำเนี่ยจะเห็นชัด ใช้ด้ายสีดำนะคะเพราะว่าจะได้เห็นชัดเนาะ อีกอย่างที่เกียจเปลี่ยนได้ค่ะ
เคยว่าแต่ได้เอาเสียงไปลงกระด
ค่ะทีนี้มาประกบนะคะ เราก็นำ สีด้านนี้ ตรงจมูกนะคะ จะประกบอย่างนี้หรืออย่างนี้ได้หมดนะคะแล้วแต่ถนัดเนาะอันนี้ถนัดอย่างนี้ก็ใส่ไปอย่างนี้เลย นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ หันตรงจมูกขึ้นนะคะ ประกบเข้าหากันอย่างนี้นะคะ ชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3 จับ3ชิ้นให้เท่ากันนะคะ กัดเข็มหมุดไว้ นะคะ เราจะเย็บ ด้านบนก่อนนะคะด้านบนโค้งที่เป็นจมูกนะคะ เย็บเข้ามา1ตีนผีหรือ6มิลนะคะ แล้วก็นำ สายคล้อง นี่ค่ะ สายคล้องหันด้านที่เป็นรอยเย็บนะคะลงข้างล่างนะคะ เปิดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ยัดเข้าไปให้ สุดตรงที่เป็นรอยเย็บนะคะ เราก็ย้ำนิดนึงนะคะ เราก็จับผ้าให้เท่ากัน เย็บยาวมานี่เลยค่ะ ตรงนี้ เราก็จับตรงกลางนะคะมันจะมีรอยต่อเราก็จับรอยต่อเข้าหากัน3ชิ้นนะคะ กัดเข็มหมุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาดูว่าตรงนี้ จัดระเบียบเข้านิดนึง ค่ะก็เย็บ ได้เลยนะคะโค้งตามแบบได้เลยนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะมันจะมี แผ่นกองแล้วก็เราก็ย้ำตรงนี้นะคะเราจะไม่เย็บปิดนะคะ เราก็จะดึงชายตรงนี้แล้วก็ยัดมุมนี้เข้ามาตรงฝั่งนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยัดเข้าไปให้สุดแล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ก็ได้ค่ะ เราก็จะไม่เย็บนะคะเราจะมาเริ่มเย็บตรงนี้นะคะเพื่อที่เราจะเว้นไว้ กลับออกมานะคะ ค่ะมาดูวิธีการกลับเลยนะคะ นี่ค่ะที่เราเว้นไว้ใช่ไหมคะเราไม่เย็บเราก็ ดึงสายออกมาเลยค่ะ ถ้ากลับออกมาเป็นแบบนี้เราก็สามารถพลิกไปอีกด้านหนึ่งได้นะคะเพราะว่า ผ้าเราใช้สองด้านได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่ใส่แผ่นกรอง จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้เราก็เย็บย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ มี่จะไม่เดินคิ้วทั้งหมดนะคะมี่จะเย็บย้ำเฉพาะตรงที่เรา ตรงนี้ไว้ถ้าใครอยากให้สวยงามก็เอามือสอยได้นะคะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวนำไปรีดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ค่ะมาดูที่เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ จะเป็นผูกข้างหลังนะคะหรือไม่ก็เราก็ใช้ตัวล็อกตัวนี้ค่ะ ตัวล็อกตัวนี้สามารถปรับระดับ นะคะ ปรับระดับข้างหลังได้เลยนะคะ หรือเราจะผูกก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะสามารถผูกเชือก ด้านหลัง ผูกแบบนี้ นี่ค่ะ ก็มีที่ใส่แผ่นกรองเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ที่ใส่แผ่นกรองเข้าไป พอออกมาเสร็จจะเป็นทรงนี้ ผูกเชือกด้านหลัง นี่ค่ะ จะทำได้สองแบบนะคะผูกเชือกที่ด้านหลังนะคะ อันนี้แบบที่หนึ่ง แล้วก็อีกแบบที่2ก็คือจะมีตัวล็อกตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ผูกเชือกหรือว่าจะล็อก ได้ตามสะดวกนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นกรองเหมือนกันนะคะจะใส่แผ่นกรองลงไปตรงนี้ นะคะ ปรับขยายได้ ปรับขยายได้ตามขนาดนะคะ เนี่ยค่ะ ปรับขยายได้ตามขนาดจะ เลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกได้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือแบบที่1นะคะ ที่ปรับสายตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้ามี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปป้ามี่นะคะ สวัสดีค่ะ